สวัสดีค่ะ พี่มินวัชรินยานะคะ คลิปนี้จะมาขอแบ่งปันธรรมะคำสอนดีๆ เกร็ดความรู้ดีๆ จากเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวา ในเรื่องที่ว่า เพราะเหตุใดเจ้าปู่เจ้าย่าองค์พญานาคเมื่อมาโปรดลูกหลานแล้วทำไมจึงให้ร่ำรวยได้ไม่เท่ากัน บางคนก็บูชาดีแสนดี แต่ก็กลับไม่รวยเหมือนกับบางคนเป็นเพราะเหตุใด จริงๆก็เป็นไปตามหลักคำสอนของพระพุทธศาสนา นั่นก็คือเรื่องวิถีกรรมนั่นเอง กรรมของบางคนปรุงแต่งมาดี เมื่อมาได้เจอกัลยาณมิตรต่างภพต่างมิติ ที่เคยเกื้อหนุนเกื้อกูลกัน อย่างเช่นองค์พญานาค ก็จึงทำให้สามารถช่วยเหลือกันได้อย่างอู้ฟู่ บางครั้งร่ำรวยเป็นหลายร้อยล้าน แต่บางคนเนื่องจากกุศลกรรมผลทานทำมาน้อย ก็อาจจะทำให้ร่ำรวยปกติไม่ได้หวือหวาอะไร หรือไม่ก็แค่พออยู่พอกิน เท่านั้นก็พอไม่ได้ เท่ากับคนอื่นเขา อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับบุพกรรม บางคน ไม่ได้เรื่องชื่อเสียงเงินทองเลยด้วยซ้ำไม่ได้อะไรเลย เพียงแต่ได้สติปัญญา แล้วก็ได้การอุ้มชูช่วยเหลือให้รอดบ้างเป็นครั้งคราในเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง ก็ล้วนแต่เป็นไปตามรากฐานพื้นฐานของบุพกรรมทั้งนั้น ไม่ใช่เกี่ยวกับว่าท่านมีที่รักมักที่ชัง รักใครมากกว่าหรืออะไร ถ้าท่านอยากจะช่วยจริงๆ ท่านก็อยากจะช่วยทุกคนให้มากที่สุดเท่าที่ท่านจะทำได้นั่นแหละ และก็เกี่ยวข้องกับความเกี่ยวข้องด้วยเหมือนกัน บางองค์บางคนนั้นเป็นลูกเป็นหลานท่านแต่เดิมมา ท่านก็ยิ่งอยากจะช่วยมาก แต่ความลำเอียงในลักษณะของความแบ่งแยก ถือสานั้นจริงๆแล้วท่านเองก็มีความรักที่ค่อนข้างแผ่ออกไปทั่วเหมือนกัน ท่านก็อยากจะช่วยที่เป็นลูกเป็นหลานในฐานะ ผู้ที่มาเคารพนับถือท่าน แต่ถ้าเกิดใครเป็นญาติท่านมา ท่านก็อาจจะทุ่มเทในการช่วยมากขึ้นก็เท่านั้น หรือบางคนเคยช่วยเหลืองานท่านมา ท่านก็อาจจะทุ่มเทมากกว่าโดยพิเศษ แต่จริงๆเจ้าปู่เจ้าย่าก็รักทุกๆคนนั่นแหละ ดังนั้นอย่าโทษท่านเจ้าปู่เจ้าย่า มันขึ้นอยู่กับกรรมเก่าของเราด้วย กรรมเก่าเปลี่ยนไม่ได้ กรรมใหม่สามารถพัฒนาได้ ดังนั้นก็จึงพิจารณาไว้ในเรื่องของกรรมแต่เพียงเท่านี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ค่ะ สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทระกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ